เฮ้อ ปลูกผักเป็นอย่างเดียว แล้วก็แค่มีเมียสวยอีกหนึ่งคน จะหารายได้จาก YouTube ยังไงดีหรอ
จัดไป ทำคลิปปลูกผักกับเมียไง โชว์ความน่ารักความอบอุ่น คนดูชอบแน่นอน แล้วค่อยโปรโมทช่องให้คนดูเยอะๆ เปิดรับโฆษณา หรือขายสินค้าจากสวนผักก็ได้
อยากจะให้ตั้งชื่อช่อง YouTube ให้หน่อย เมียผมชื่อทองกวาว ส่วนผมชื่อทองอยู่
งั้นตั้งชื่อช่องว่า ทองกวาวกับทองหยอด ตะลุยสวนผักไปเลย ชื่อน่ารัก จำง่าย แล้วก็ดูอบอุ่นดีออก คนดูเห็นแล้วก็อยากดูไม่แน่นะ อาจจะเป็นช่องดังก็ได้นะ
ผมชื่อทองอยู่นะ ไม่ใช่ทองหยอด
อ่ะ ขอโทษที จำผิดไปเอง งั้นตั้งชื่อช่องว่า ทองกวาวกับทองหยอด ตะลุยสวนผักไหม ชื่อนี้ก็เข้าท่าดีนะ ฟังดูอบอุ่นแล้วก็น่าสนใจได้ด้วย รับรองคนดูชอบแน่นอน
เอาพี่น้องท่านไหนอยากจะใช้ AI ช่วยในการหารายได้ YouTube มานี่เลยจัดมา ใช้ผ่านมือถือได้เลยนะ แล้วก็ฟรีด้วย เสร็จแล้วเข้าไปที่ Google Chrome เลยป้าบเข้าไป นั่นนั่นเสร็จแล้วก็ไปที่ ตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า Google AI Studio นี่คำนี้จัดหนักไปได้เลยกดเข้าไปดังโบ๊ะ นั่นเสร็จแล้วนี่เว็บไซต์ชื่อว่า ai studio dot google dot com อ้าวกดเข้าไปโหลดเลยบักเข้าไป อ้าวระหว่างรอโหลดก็ร้องเพลงก่อนดีกว่านะ อยากยิ่งนัก ที่จะบ่นเพลออ้าวมาแล้วนี่ว่า อยากบอกเธออ้าวเสร็จแล้วนะครับพี่น้องมานี่เลย นี่คำว่า Live Audio to Audio Dialog โอ้โห จัดหนักเลย นี่แหละเราก็จะมีเรียกได้ว่าโลกใบที่สองเฮ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเมียรู้ ก็เดี๋ยวก็สามารถที่จะพูดคุยได้ทุกอย่างเลยเห็นไหมตรงนี้ กดปุ่มทอล์กเท่านั้น เราก็จะมีโลกใบที่สองของเราแล้วถามได้ตอบได้ทุกเรื่องกดเลย ลองกดดูนะ บักเข้ามา เสร็จแล้วเขาก็จะเชื่อมกับระบบแบบนี้นี่ป๊าบเข้าไป นะแล้วเราอยากจะรู้อะไรแบบไหนเราก็พิมพ์ถามได้เลย อันนี้อาจจะไม่มีเสียงนะ เพราะว่าอัดหน้าจออยู่เห็นไหม นี่แหละเราก็ถามไปเรื่อยๆ ได้แบบไม่จำกัดนะตอนนี้นะ จัดไปโหลดเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ ว่าถ้าพูดยาวๆแล้วจะจำไม่ได้ เพราะระบบ AI เนี่ยมันทำการแยกเสียงไว้เลยว่าเป็นเสียงของเรา หรือเป็นเสียงของทาง AI แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในมือถือ เพื่อมาฟังย้อนหลังได้เลย วันนี้ว่าจะต้มมะระบำรุงเมียสักหน่อย แต่ตัวเองตอนนี้หิวมากๆเลย ช่วยแนะนำของกินหน่อยได้ไหม
โอ้โห จะต้มมะระบำรุงเมียซะด้วย ใจดีสุดๆเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปทำบำรุงเมีย ต้องบำรุงตัวเองก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีแรงทำอาหารอร่อยๆให้เมียทานนะ ลองหาซาลาเปาคุณล้วงควงตะหลิวมาทานไหมครับ อร่อยสะดวก แล้วที่สำคัญ ทานแล้วมีแรงไปทำอาหารอร่อยๆให้เมียทานแน่นอน
ได้เลยครับพี่น้องฝากจัดซาลาเปาด้วยนะ